สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ วันนี้เราต้อนรับคุณผู้ชมนะคะด้วยวันศุกร์สุดพิเศษค่ะ เพราะว่าใกล้แล้วนะคะกับวันแรงงานที่กำลังจะมาถึงแรงงานหลาย ๆ คนก็เลยอยากจะทราบนะคะว่าสิทธิของพวกเขาเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านรองอธิบดีกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน จากกระทรวงแรงงานค่ะ คุณสุวิทย์สุมาลาจะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมเลยครับครับวันนี้วันพิเศษจริงๆนะครับ วันนี้ท่านรองอธิบดีกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานมาพูดคุยกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสาระสำคัญก็คือเราใกล้ถึงวันแรงงานวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับรวมถึง
ใช่ ก็วันแรงงานแล้ว
ครับรวมถึงมันยังมีอีกงานหนึ่งนะครับ วันความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติ ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญนะฮะ
ครับ
ที่ผู้ใช้แรงงานอย่างเราเนี่ยจะต้องรู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความปลอดภัยในการทำงานมันสำคัญอย่างไรด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับ เราก็จะ
ไปดูเรื่องของวันแรงงานก่อนเลยละกัน
ใช่ครับ
ครับ
นะคะวันแรงงานนี่คนที่จะเป็นแรงงานเนี่ยมีใครบ้างคะเมื่อก่อนเวลาพูดถึงแรงงานคนก็มักจะนึกว่ากรรมกรก่อสร้างแบกหามอย่างเราสองคนนี่เป็นแรงงานไหมคะ
อ่า
ครับ ก็ความจริงคำว่าแรงงานก็คือมันจะมีประกอบด้วยสอง สองลักษณะก็คือ
ครับ
ค่ะ
มีผู้จ้างกับผู้รับจ้าง
นายจ้าง
มีนายจ้างกับลูกจ้างนั่นแหละ
เออ
อืม
ครับ
คือถ้าเป็นลูกจ้างก็คือผู้ใช้แรงงาน
ก็ถือว่าเป็นผู้ใช้แรงงานครับ
เออ
งั้นเราเป็นผู้ใช้แรงงานนะ
เป็นผู้ใช้แรงงานครับ
ใช่ใช่ก็คือมีนายจ้าง
ครับเพียงแต่ว่าในบ้านเรานี่มันจะมีความแตกต่างไป
ค่ะ
ความหลากหลาย
นิดนึงก็คือเป็นแรงงานในระบบ
ครับ
ก็คือแรงงานที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองของกฎหมาย
อืม
อืม
เช่นพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานอะไรต่างๆ
ครับ
กับแรงงานนอกระบบ เช่นคนทำงานบ้านก็ดี
ฮะ
ชาวไร่ชาวนาก็ดี ก็ถือว่าเป็นผู้ใช้แรงงานแต่ทำงานอยู่นอกระบบของ
เออ ผู้ใช้แรงงาน อืมอืม
ค่ะ
ของกฎหมายที่ยังไม่ได้รับการ
เข้ามาควบคุม
ปรับปรุงแก้ไขมาควบคุมมากมาย
อืม
อืมฮะฮะ
นักครับ แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่กระทรวงแรงงานก็พยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย เพื่อให้มีกฎหมายมาดูแลคนที่ทำงาน
ครับ
ให้ได้รับสิทธิประโยชน์ให้ได้รับสวัสดิการอะไรต่างๆ หรือ
ค่ะ
อืม
รับและความปลอดภัยในการทำงาน
ครับทุกทุกปีนะฮะในพอพูดถึงวันแรงงานเนี่ยก็จะมีการเรียกร้องในเรื่องของสิทธิเรื่องของสวัสดิภาพ
ครับในรูปแบบต่างๆ
อืม
เรื่องของเงินเดือน
ค่ะ
หลักๆเนี่ยก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แต่ปีนี้เห็นเงียบๆไปนะ
ครับ
เออยังดูเหมือนไม่มีการออกคำแถลงการณ์อะไรมาหรือเปล่าคะ
เออมัน ฮะ
ครับ คือคงจะเป็นอย่างนี้ครับ เพราะนโยบายของรัฐบาลครับ ในเรื่องของการลดระดับยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ใช้แรงงาน
ครับ
โดยรัฐก็มีนโยบายในการที่จะปรับอัตราค่าจ้างให้แก่คนที่ทำงาน
อ๋อฮะฮะ
ให้มีรายได้รายวันเนี่ยนะฮะ เป็นลูกจ้างธรรมดานี่มีรายได้ไม่น้อยกว่าวันละ สามร้อย บาท
ค่ะ
ครับ
คนที่เป็นจบปริญญาตรีก็อยากจะให้มีรายได้ไม่น้อยกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
อื
อา
นั่นคือนโยบายยกระดับรายได้ของรัฐบาล
ม
ครับ
รัฐคิดอย่างนี้ก็เพื่ออยากที่จะให้คนที่ทำงานเนี่ยมีรายได้มาก พอคนมีรายได้มากนี่ก็จะไปจับจ่ายใช้สอย
ค่ะ
พอไปจับจ่ายใช้สอยมากๆปุ๊บเนี่ยเศรษฐกิจมันก็จะหมุนเวียน
อืมครับ
โอ
เศรษฐกิจห้ มุนเวียนไปมากๆปุ๊บประเทศชาติมันก็จะเจริญ
มันก็โตขึ้น
เออ
เติบโตเงินหมุนไปหมุนไปอย่างนี้แหละฮะ
พัฒนาขึ้น
คุณภาพชีวิตของ
ค่ะ
ครับ
คนมีเงินมากขึ้นก็จะดีขึ้น
มีเงินมาก็จะดีขึ้นครับแล้วก็สิ่ง
เออ
อืมๆ
เหล่านี้คือสิ่งที่ที่รัฐบาลดำเนินการในการที่จะทำทีนี้มันก็อาจจะเป็นปัญหาครับว่าในการปรับค่าจ้างจากเดิมที่เคยเป็นเนี่ยมาเป็นสามร้อยบาทก็ดีอะไรต่างๆก็ดีเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นการปรับแบบก้าวกระโดด
ค่ะ
อืม ๆ
นะซึ่งแน่นอนครับคนที่จะเป็นผู้ประกอบการก็อาจจะได้รับความลำบากบ้าง
ครับ ๆ
นะฮะแต่ว่าถ้าถ้าคิดในในมุมมองต่อไปว่าเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ยเราต้องแข่งขันกับประเทศต่างๆเขาได้ไม่ใช่ว่าประเทศไทยไปจ้างแรงงานในราคาถูกไปแข่งขันในเรื่องเรื่องเรื่องค่าแรงราคาถูกนี่เราคงแข่งขันเขาไม่ได้
อืม ครับ อืม ๆ
ค่ะ
อืม
เราคงต้องมาแข่งขันในเรื่องของ
อันนี้เป็นกุศโลบายที่วางไว้เลย
ครับเป็นกุศโลบายของรัฐบาลครับเป็นนโยบายที่ยกระดับ
นะครับ คือคือต้องต้องมีหลัก ต้องขีดแบบ ต้องเอาแล้ว ต้องเป็นแนวนี้ถ้าไม่แนวนี้เนี่ยเราจะ
ครับ
เราจะช้ากว่าเขา
จะช้ากว่าเขาครับแต่
อืม
อืม
ก็ต้องทำให้นายจ้างต้องอดทนนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ปรับตัวนิดนึงซึ่งขณะนี้ก็นายจ้างส่วนใหญ่ก็ปรับตัวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงได้
ครับ มีไหมครับในช่วงพอหลังจากนโยบาย
นะครับ
สามร้อย บาททั่วประเทศที่เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย
ครับ
นะครับ มีกลุ่มผู้ประกอบการขนาดกลางลงมาถึงขนาดเล็กเนี่ยได้รับผลกระทบมีไหมครับ?
ก็มีบ้างครับแต่ก็ไม่ไม่มากมายอย่างที่คาดการไว้ครับก็มีสถาน
ค่ะ
อืมๆ
ประกอบการบางแห่งครับที่มีการต้องปิดกิจการไปบ้างแต่ก็เพียงไม่ไม่กี่แห่งครับประมาณสี่สิบห้าสิบแห่ง
ครับ ไม่กี่แห่ง ก็ ก็คือผู้ประกอบการเองจะต้องปรับตัวด้วย
อืม
ต้องปรับตัวด้วยครับ
นะครับในเรื่องของการลดต้นทุน ในเรื่องของการพัฒนาสินค้าของตัวเองอะไรต่าง
ครับ ครับ เพราะว่านอกจากปัจจุบันนี้มันมันมีบังเอิญว่าจังหวะของประเทศเราอาจจะมีปัญหาอยู่นิดหนึ่งคือภาวะเศรษฐกิจก็ดีที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการแข่งขันทางการค้า
ๆครับ อืม ครับ
ที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรามาเจอปัญหาเรื่องของการประสบภัยต่างๆเช่น
ใช่
ค่ะ
ในช่วงน้ำท่วม
ๆ ครับ
ประกอบกับนโยบายรัฐบาลที่ต้องการจะทำก็ประดังเข้ามา
อืม
อืม ๆ
ฉะนั้นก็มีผู้ประกอบการบางส่วนที่เกิดความรู้สึกว่าลำบาก
ลำบากนิดหนึ่ง
กับสิ่งที่จะต้องเป็น
ครับ แต่ว่าส่วนน้อย
แต่เขาก็พยายามปรับปรุงก็เป็นส่วนน้อยครับทุกคนก็พยายามจะปรับปรุงให้ตัวเองไปได้แต่เพียงแต่ว่าเราก็พยายามจะไปบอกลูกจ้างครับว่านายจ้างเขาลำบากนะ
อืมๆ ครับ ครับ
เมื่อนายจ้างเขาลำบากเขาจะต้องพัฒนาจะต้องปรับอะไรขึ้นมามากพอสมควรเนี่ยในความเป็นลูกจ้างจะช่วยให้นายจ้างอยู่ได้ยังไง
อืมๆ ครับอย่าง
อืมมันก็
นั่นก็คือไปพัฒนา
ช่วง
เหมือน
ฝีมือตัวเองปรับปรุงตัวเองเกื้อกูลครับ
เกื้อกูลกันไปนะคะ
ครับ
เพราะมันต้องอยู่ร่วมกันครับนายจ้างกับ
อืม
ๆอา
ลูกจ้างก็ต้องไปด้วยกันครับ
ใช่
ค่ะ
นะฮะ
ๆ ครับ อย่างเรื่องของตอนนี้ปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจโลก
ครับ
ค่าบาทแข็ง อันนี้เรามีการศึกษาดูแล้วมันกระทบไหมครับ?
ถ้าถ้าพูดถึงว่ากระทบไหมมันก็มีผลกระทบครับเพราะว่าแต่ก็ต้องมองมุมมองครับในธุรกิจส่งออกมันก็อาจจะได้ประโยชน์
ครับ ได้ประโยชน์
ถ้ากระสังเข้ามาก็อาจจะเสียประโยชน์อะไรก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่าค่าเงินมันแข็งขึ้นปุ๊บการอะไรต่างๆบางทีมันก็เหมือนกับว่าซื้อของได้ในราคาที่อะไรต่างๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น
อา อื ม ๆ ครับ อา ที่แพงขึ้น
ค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงขึ้นครับ
นะครับ จ้ะ พอพูดถึงวันแรงงานมันต้องมีความคำขวัญนะวันแรงงานชาติปีนี้
ครับ
เหมือนวันเด็กนะ
ใช้อะไรเออเหมือนวัน่เด็กอ่ะ
เอ อ ความจริงความขวัญของวันแรงงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกปี แต่ปีนี้
ครับ
ค่ะ
มันเป็นปีที่ใกล้จะถึงในเรื่องของการประชาคมอาเซียนนะ
ครับ
ฉะนั้นคำขวัญของแรงงานก็จะไปเน้นไปเรื่องบอกว่าแรงงานไทยสามัคคี
อืม
อืมฮะ
สดุดีองค์ราชัน
ค่ะ
ครับ
ก้าวทันประชาคมอาเซียน
โอ
โอ้โห
นะฮะครับ
้เอ อี ซี
เอ อีซีครับ
ครับ
มองไปสามมิติ
ก็คือเป้าหมายนี่ชัดเจนเลย
ครับชัดเจนครับ
ค่ะ
เออชัดเจน
หนึ่งทำยังไงที่จะให้
ครับ
แรงงานที่อยู่ในบ้านเราทั้งนายจ้างลูกจ้างมีความสามัคคีมีความสมานฉันท์กัน
ครับ
ในขณะเดียวกันก็สดุดีองค์ราชันก็หมายความว่าครบรอบของในหลวง
อืม
ครับ
นะซึ่งเราให้ความเคารพให้ความเทิดทูนท่าน ก็จะมีกระบวนการในการที่จะไปดำเนินการเทิดพระเกียรติท่านในวันแรงงานด้วย
อืม
ในขณะเดียวกันเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีห้าแปดนี้
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นผู้ใช้แรงงานก็ต้องปรับตัวเองเพื่อให้เข้า
อ่า
อืม
เข้าไปสู่ในสิ่งที่จะเป็น
อ่ะเรามาเนื้องานกันก่อนก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการก้าว
ค่ะ
ครับ
สู่เรียนเราจะต้องปรับตัวยังไง
ครับ
นะครับวันงานเนี่ยเราจัดที่ไหนฮะทุกปีนี้ก็ที่ท้องสนามหลวง
เอ่อที่ที่ท้องสนามหลวงครับส่วนใหญ่ครับ
ครับ
ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะจัดที่ท้องสนามหลวง
เออ
ตั้งแต่แรกเริ่มมาเลยเปล่าคะ?
ตั้งแต่แรกเริ่มครับความจริงเนี่ยการจัดงานวันแรงงานเนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่ในอดีตนี่ถ้าว่าจริงๆมันก็มีสองแนวคิดบางคนก็บอกว่าเราเริ่มจัดเมื่อตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
โอ้โ
ครับ
นะฮะตอนนั้นก็บอก
ฮ
คุณรังสีมายังไม่เกิดหรอก
ว่าความเห็นความเห็นแรก
คุณนมเกิดยังอะ?
ครับ
เกิดแล้วฮะ
ความเห็นแรกก็บอกเอ๊ะน่าจะจัดที่วังสราญรมย์หรือเปล่าแต่บาง
อ๋อ ค่ะ
อืม
คนก็บอกว่าไม่ใช่
ครับ
อันที่จริงๆแล้วเนี่ยเราจัดวันแรงงานแห่งชาติครั้งแรกน่าจะเป็น สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่ท้องสนามหลวง
อืม
ครับ
ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยมีคนมาร่วมงานเป็นแสนคน
ค่ะ โอ้โ
ฮะ
นะฮะฉะนั้นการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติผู้ใช้แรงงานหรือผู้นำแรงงานเขาถึงถือว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติเนี่ยยังไงก็แล้วแต่จะต้องจัดที่สนามหลวงเพราะมันเป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมานะครับ
ฮ อืม ค่ะ ก็มาปรา เอ่อ มาพร้อมกันร่วมงานกันตั้ง หนึ่งแสน คนเนี่ย
ครับผม
มันไม่ใช่ง่าย
ครับ
ๆ นะคะที่แรงงานทุกพื้นที่จะมารวมตัวกันอยู่ที่เดียวกัน
ฮะ ก็มีกิจกรรมอะไรบ้างฮะ
เอ่อกิจกรรมที่ผ่านมาครับเราเราเราพูดถึงว่าในอดีตเนี่ยความความที่จะต้องมีการจัดตั้งหรือการที่จัดงานวันแรงงานเนี่ยวัตถุประสงค์ลึกๆของเขาก็คือเพื่อเตือนใจประชาชน
ครับ
นะให้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงานที่ได้ทำประโยชน์ให้แก่เศรษฐกิจของประเทศ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นกิจกรรมต่างๆนี่ก็จะเน้นครับในเรื่องของการเดินขบวนเพื่อที่จะทำให้เห็นว่าคนเหล่านี้ได้ทำอะไรบ้างให้แก่ประเทศชาตินะเขาได้ทำงานมาทั้งปีด้วยความลำบากฉะนั้นก็อยากจะให้เห็นความสำคัญของเขาในการที่เขาได้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศในการที่สร้างความมั่นคงให้แก่เศรษฐกิจของประเทศนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะก็คือวันนั้นแรงงานก็จะมารวมกันเหมือนโชว์ผลงาน
ครับ
แสดงพลังกันด้วย
ครับ
แล้วทางรัฐบาลเองเนี่ยจะมีนโยบายในการที่จะพูดคุยกับพวกเขาโดยใช้วันแรงงาน แล้วก็การรวมตัวกันยังไงบ้างอะคะ?
ครับอันที่จริงครับในการจัดการแรงงานแห่งชาติเนี่ยฮะรัฐบาลเนี่ยเราก็ให้การสนับสนุนในเกือบทุกด้านครับ
ค่ะ
จะเห็นได้จากว่าในวันแรงงานแห่งชาติเนี่ยลูกจ้างเขาก็จะเอาความไม่สบายใจของเขา
อ๋อ
มาทำมาเป็นข้อเรียกร้อง
ปัญหาที่อัด
อืม
อ่า
อั้นมา
ก็คือ
ที่อัดอั้น
ตลอด
ก็คือก็จะมีกลุ่มผู้ใช้แรงงานอยู่แล้วที่จะต้องรวบรวมปัญหาเข้ามา
ครับ ครับก็จะมีกลุ่มครับ ครับก็จะเป็นสภาแรงงานต่างๆที่มีอยู่เนี่ยเขาก็จะมีการมาประชุมกันครับว่าเอ๊ะในที่ผ่านในที่ผ่านมาหรือสิ่งที่เราไม่สบายใจสิ่งที่เขาไม่สบายใจนะมันมีอะไรบ้างเขาก็จะ
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
รวบรวมปัญหาประชุมและรวบรวมปัญหาทำเป็น
ครับ
อืม
ข้อเรียกร้อง
อืม ก็หลัก
ค่ะ
ๆก็จะเป็นเรื่องของสวัสดิการสวัสดิภาพ
อ่า เอ่อครับ
ใช่ไหมครับเรื่องของเงินค่าจ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรื่องของนายจ้างที่กระทำต่อลูกจ้าง ใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เงิน
เรื่องของเงินครับ
เออนะฮะ
ค่าตอบแทน
หลัก
ค่าตอบแทนต่างๆ
ต่างๆ
ๆ ครับ
ส่วนใหญ่ในแต่ละปีข้อเรียกร้องของทางแรงงานเนี่ย มักจะมีประมาณสักกี่ข้อคะ
ก็ส่วนใหญ่อยู่ประมาณสักสิบข้อสิบเอ็ดข้อราวๆนี้ฮะแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอยู่ประมาณนี้ฮะก็แล้วแต่ว่าแต่ละปีสำหรับปีนี้เนี่ย
เออแล้ว ค่ะ
ก็มีอยู่สิบเอ็ดข้อ
อ่า สอ่า
ครับ
ปีนี้ สิบเอ็ด ข้อ ปีอื่นๆเนี่ยก็ประมาณนี้ราวๆนี้แล้วข้อเรียกร้องที่เขาเสนอมาในแต่ละปีเนี่ย
ครับครับ
ทางรัฐบาลแก้ปัญหาได้จริงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ก็ถามว่าแก้ปัญหาได้จริงกี่เปอร์เซ็นต์เนื่องจากว่าข้อเรียกร้องที่เขามายื่นเนี่ยเขามายื่นให้กระทรวงแรงงาน
ค่ะ
ครับ
ข้อเรียกร้องบางเรื่องมันไม่ได้เป็นเรื่องของกระทรวงแรงงานเสียทั้งหมดเราก็จำเป็นต้อง
อ๋อ
อืมๆมันเกี่ยวเนื่องกับกระทรวง
สุประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
ค่ะ
อื่น
บางทีก็ไปเกี่ยวเนื่องกับสรรพากรไปเกี่ยวเนื่องกับกระทรวง
เออ
เออเรื่องภาษี
อุตสาหกรรม
เกี่ยว
นะ
นะเรื่องภาษี
กับเรื่องกระทรวงพาณิชย์เกี่ยวเรื่อง
กระทรวงพาณิชย์อะไร
เออ
อืมครับ
อย่างเงี้ยเรื่องราคาสินค้าอะไร
อย่างเช่นบอกข้าวของแพง
ครับผม
เออ แล้วทีนี้กระทรวงแรงงานจะไปลดได้ยังไงใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมใช่ครับเราก็จำเป็นต้องประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม ค่ะ
ให้เขาว่าตอนนี้มีผู้ใช้แรงงานเขายื่นข้อเสนออย่างนี้นะ
ครับ
อันนี้มันเกี่ยวข้องกับหน่วยของท่านนะท่านไปช่วยดูหน่อยทำให้เขาได้ขนาดไหนยังไงเสร็จ
ค่ะ
อืม
แล้วทำได้ขนาดไหนก็ส่งมาให้พวกเราเราก็จะรวบรวมนะฮะแล้วก็
ครับ
ชี้แจงให้แก่ผู้ใช้แรงงานซึ่งในการเรียกร้องข้อเรียกร้องของผู้ใช้แรงงานคราวนี้เขาก็เขียนไว้ข้อนึงครับว่าขอ
อืมๆ
อืม
ให้มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อติดตามข้อเรียกร้องของเขา
ค่ะ
ว่าเขายื่นมาแล้วเนี่ยมันมีความคืบหน้ามีความเคลื่อนไหว
อ๋อ ครับ
ทำไปถึงไหนแล้ว
ไปยังไงบ้าง
ที่ที่ผ่านมา
ครับครับ
ใครทำบ้าง
ไม่มี
ก็มีครับแต่มันอาจจะไม่เป็นแบบเป็นเป็นเป็นทางการแบบที่
เป็นทางการ
ไม่เปิดเผย
ที่เป็นนะฮะ
เออคือถ้าเป็น
อย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ก็
ทางการเนี่ย ก็จะมีคณะกรรมการจากหน่วยงานต่าง
อา
ๆ
ห้าครับ
ผู้แทน
อ๋
เข้ามามามาร่วม
ของแรงงานเข้าไปอยู่
อ
ครับครับก็จะ
เข้ามา
อืม ๆ
เป็น
ดูแลด้วยว่าเออทำจริงหรือเปล่าอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม อาจจะให้เป็นในระดับของรัฐบาลเลยในการติดตาม
อืม
ครับ
เพื่อให้ให้ให้ไม่ใช่ว่าเป็นภาระของกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งหรือใครคนใดคนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ในการที่จะดำเนินการฉะนั้นก็อยากให้เป็นเป็นรูปให้รัฐบาลเป็นคนดำเนินการจัดตั้งคณะผู้ที่ติดตามในเรื่องนี้เลย
ครับ สิบเอ็ดข้อเนี่ยนะครับเรา
ครับ ครับ
ท่านรองพอจะบอกได้ไหม มีข้ออะไรบ้างที่ที่เรา
อา
สามารถที่จะดำเนินการได้เลย ไม่น่าจะมีปัญหา
ค่ะ เอาไปดูในแต่ละข้อเลยดีไหมคะ
ครับ
ครับ
โอเคครับในสิบเอ็ดข้อนะถ้าจะพูดถึงข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่เขาอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยให้การรับรองอนุสัญญาแรงงานระหว่างประเทศ
ค่ะ
ในเรื่องอนุสัญญาฉบับที่แปดสิบเจ็ดกับเก้าสิบแปดอนุสัญญาแปดสิบเจ็ดก็จะเป็นเรื่องของเสรีภาพในการสมาคม
ว่าด้วย
อ๋อ
นะฮะเช่นมีการรวมตัวกันจัดไปตั้งองค์กรลูกจ้างในรูปสหภาพแรงงาน
อ๋อ อืม ๆส ในรูปของสหภาพซึ่ง
นะครับ ครับ
ซึ่งบางบริษัทเนี่ยไม่ต้องการให้ลูกจ้างเนี่ย
ไม่อาจจะ
ค่ะ
ไปตั้งสหภาพ
เดี๋ยวประท้วง
อาจจะไม่ชอบ
อืม
กันเออ
ครับ
<laughs> ก็ลูกจ้างเขาก็อยากให้เรารับอนุสัญญาตรงนี้
ครับ
ค่ะ
อีกอันนึงก็คืออนุสัญญาเก้าสิบแปด เก้าสิบแปดนี่จะเป็นเรื่องของสิทธิในการรวมตัวและร่วมเจรจาต่อรองก็คือหมายความว่าเวลาที่ จะคุยเจรจากับนายจ้างก็ให้นายจ้างยอมรับบทบาทของลูกจ้างในการที่จะมีส่วนร่วม
การแสดงออก
ในการแสดงออกในการพูดคุยใน
นะประท้วงนั่นแหละพูด
ขอมีสิทธิ์
เจรจา
ง่ายๆ
มีเสียง
ก็
ครับ
หน่อย
คือประท้วงนั่นแหละ
ไม่ใช่ว่าพอไป
<chuckles>
<chuckles>
ไปยื่นกับนายจ้างไปคุยนายจ้างได้ถูกนายจ้างรังแกไม่มีอะไรคุ้มครองเขา
อืม
เออ
อย่างนี้ครับก็อยากจะให้
อืมเดี๋ยวสิ้นเดือนมาก็มีให้ลาออกอีกอืม
ครับ ครับผมก็ก็
<chuckles> แจกซอง
ให้เลิกจ้างอีกเออ แจกซอง
เออ
<laughs> ก็
ขาวอะไรอีก
ค่ะ
ก็แต่ความจริงนะฮะถ้าเรามองประเด็นนี้นะฮะมันมันก็ต้องเห็นใจทั้งสองฝ่ายครับ
อืมอืม ครับ
อืม
ว่าถ้าหากว่ามันเป็นองค์กรที่ดีองค์กรที่เป็นประโยชน์แล้วก็สร้างประโยชน์ให้แก่นายจ้างจริงผมเชื่อว่านายจ้างเขาคงยอมรับได้
ค่ะ
แต่ความสำคัญมันอยู่ที่ว่าในสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมันมันทำให้เขาเกิดความรู้สึกกลัวกับสิ่งที่มันเป็นหรือเปล่า
ก็คือว่ากลัวว่า
ครับ
ครับ
ถ้าลูกจ้างเนี่ย เอ่อ มีการพูดคุยกันมากขึ้น ประชุมกันเองมากขึ้น จะส่งผลต่อการตัดสินใจของนายจ้างเปล่าคะ
อืม
อย่างเช่นว่าฟันธงมาทางนี้
ก็
แต่ว่าลูกจ้างส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยเนี่ย
ครับความจริงในประเด็นนี้ในในส่วนของกระทรวงแรงงานเราพยายามเน้นครับให้เกิดความร่วมมือในระบบทวิภาคี
ค่ะ
เดิมเนี่ยอาจจะเป็นวิธีกรอบความคิดของนายจ้างว่าผมเป็นนายจ้างผมก็มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้แต่ปัจจุบันเราเน้นให้ลูกจ้างมีส่วนร่วมนั่น
เออ
ครับ
ก็หมายความว่าในปัญหาหรือในอะไรต่างๆหรือในการทำธุรกิจต่างๆเนี่ยนายจ้างจะทำอะไรก็แล้วแต่เป็นไปได้ไหมให้ลูกจ้างเข้ามาได้แสดงความคิดความเห็น
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่มันจะกระทบต่อเขาโดยตรงว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วผมไม่สบายใจนะทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหมถ้านายจ้างได้รู้ว่าเออถ้าทำอย่างนี้แล้วอาจจะเป็นปัญหากับลูกจ้างนะนายจ้างจะได้เข้าใจแล้วก็ไม่ทำมันก็จะ
อื ม
อืม
เออ
ไม่เกิดความขัดแย้ง
มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย
นะฮะครับ
คือคือ
ต่าง
มันก็มี
มันต้องมีช่อง
กันไป
ข้อดีมา
ทางในการพูดคุยกัน
ต้องมีช่องทางในการพูดคุยกัน
เออใช
เออ
ครับ
่
ถ้าไม่พูดคุยกันนะ ต่างคนต่าง
ครับ
นายจ้างก็บอกว่าฉันเป็นนายจ้าง
เอาอันนี้แหละ เลือกอันนี้เลย
ครับผม
ฉันมี แต่ว่า
เออ
ครับ
จริงๆแล้วลูกจ้างก็มีส่วนสำคัญในการที่จะเป็นผู้ผลิต
ครับ
ในการที่จะเป็นการใช้แรงงานที่จะทำงานให้กับนายจ้างได้ตรงตามวัตถุประสงค์อันนี้ต้องคุย
ครับ
ค่ะ
กัน
ก็ต้องคุยกันเพราะว่าเรามองภาพง่ายๆครับว่าคนที่เป็นนายจ้างเนี่ยคือผู้ที่ลงทุน
อืม ครับ ฮะ
อืม
คนที่เป็นลูกจ้างเป็นผู้ที่ลงแรง
อืม
ถามว่าทุนกับแรงเนี่ยมันก็ต้องไปด้วยกัน
อ๋อ
มันต้องไปด้วยกัน
มันถึงไปสอดคล้องกันไปมันถึงจะเดินไปได้
ครับ
ค่ะ
แต่เมื่อใดก็ตามบอกว่าทุนไม่มีมีแต่แรงเอาแล้วก็ไม่ได้ค่าจ้างลูกจ้างก็ไม่
อื
โอ๊ยนี่คุ้น
ไหวทำไม
ๆ
ม ๆ ๆ
<chuckles>
คือ คือเรื่องบางเรื่อง
<laughs> ครับ
นายจ้างจะ